สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วเล่มที่21ตอนที่45ดีโน่ซึ่งก่อนหน้านี้เคยต่อสู้อย่างกระฉับกระเฉงเขาเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆเมื่อจำนวนพวกมังกรมารเดียรัจฉานเพิ่มจาก2เป็น3ตนเขาก็เริ่มจะหมดกำลังใจไปมากแต่นี่มันยังไม่จบแค่นี้ยังไม่จบไม่สิ้นอีกเหรอดีโน่ฟาดฟันมังกรมารเดียรัจฉานที่เข้ามาโจมตีตนพลางบนอุบอิบเช่นนั้นเวก้าพยายามจะเข้าควบคุมเขาวงกตแต่ก็ทำไม่สำเร็จแม้จะเป็นเพียงบางส่วนก็ตามลามิลิสกำลังอยู่ในระหว่างการแยกส่วนชั้นที่61ถึงชั้นที่90ซึ่งหมายความว่าการควบคุมของเวกาได้ขยายวงกว้างออกไปแล้วพูดอีกอย่างก็คือพวกมังกรมารเดียรัจฉานสามารถฟื้นคืนชีพได้อย่างไม่หมดสิ้นตราบใดที่พวกมันยังไม่หมดพลังงานแถมยังดูเหมือนว่ามันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆด้วยทั้งที่ก่อนหน้านี้สามารถฆ่าได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวโชคดีที่จำนวนของพวกมังกรมารเดียรัจฉานนั้นมีจำกัดอย่างไรก็ตามมันยังมีปัญหาอื่นๆที่น่ารำคาญดีโน่ยิงกระสุนแก่นเวทเข้มข้นใส่ตัวที่สองแต่มันก็ไม่ได้ตายแค่มีรูโหว่ที่หน้าอกของมันเท่านั้นในตอนนั้นเองเซกิออนก็ได้ให้คำแนะนำเขาว่าการใช้ท่าปล่อยพลังนั้นไร้ประโยชน์โปรดทราบด้วยว่าท่านกำลังสร้างประโยชน์ให้กับศัตรูอยู่เซกิออนผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเขาวงกตแห่งนี้เขาย่อมรู้ถึงธรรมชาติของมันดีเขารู้ว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำดีโน่ถึงบางอ้อทันทีดีโน่เองก็รับมือกับเวก้าด้วยเพียงการโจมตีและการฟันเท่านั้นเขาเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วเนื่องจากเวก้าเชื่อมต่อกับเขาวงกตที่กำลังถูกแยกส่วนเขาควรจะรู้ตัวว่าเวก้ามันกำลังดูดเอาพลังงานทั้งหมดในเขาวงกตแห่งนี้อยู่ดีโน่คาดเดาได้ถูกทางแต่เขาก็ขี้เกียจเกินไปเขาไม่มีความสามารถในการคิดคำนวณว่าจะทำอย่างไรต่อไปแม้จะรู้ว่ามันเป็นมาอย่างไรเพราะเขาขี้เกียจจนเกินไปนั่นแหละดีโน่ทำอะไรไม่เป็นถ้าไม่มีคนบอกให้เขาทำต่างกับเดียโบและเซกิออนหรือจะพูดให้ถูกก็คือดีโน่เป็นพวกสมาธิสั้นนั่นเองแก่นเวทของดีโน่นั้นมีอย่างมหาศาลดังนั้นกระสุนแก่นเวทไม่กี่พันนัดคงไม่เป็นปัญหาสำหรับดีโน่อยู่แล้วแต่มันไม่น่าสนุกเลยที่รู้ว่าพลังงานเหล่านั้นกำลังถูกมอบให้เป็นพลังงานให้แก่เวก้าต่อไป จริงเหรอเนี่ย งั้นก็มีแต่เวก้าคนเดียวสินะที่ได้รับการคุ้มครองจากเขาวงกตแห่งนี้ ดีโน่กล่าวถามเช่นนั้น เมื่อรู้ว่าเขาวงกตแห่งนี้ตอนนี้เวก้าเป็นผู้คุมมันอยู่ ซึ่งเซกิออนก็พยักหน้าเห็นด้วยอย่างเงียบๆ ถ้าคำตอบเป็นเช่นนั้น มันก็หมายความว่าดีโน่และคนอื่นๆ จะไม่สามารถจบการต่อสู้นี้ได้เลย เว้นเสียแต่ว่าเวก้าจะถูกจัดการลง ดีโน่เริ่มรู้สึกท้อแท้แล้ว เมื่อเผ่ามังกรมารเดียรัจฉาน ซึ่งพวกมันในตอนนี้สามารถฟื้นฟูได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าจะหมดพลังงานกำลังถาโถมและพุ่งเป้ามาที่เขา แถมยังค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ต่อให้ไม่ใช่ดีโน่คนนี้ มันก็เป็นเรื่องยาก จนต้องถอนหายใจมาสักครั้งสองครั้งอยู่ดี ข้อดีเพียงอย่างเดียวคือ พวกมังกรมารเดียรัจฉาน มันไม่มีระดับพลังเลเวล หากมันเป็นร่างแยกเหมือนกับ skill ของเวลกิน ป่านนี้ดีโน่คงแย่ไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ดีโน่ยังคงต้องรับมือกับมัน แม้ว่ามันจะกลายเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์ไปก็ตาม ดีโน่ตัดสินใจที่จะต่อสู้กับพวกมังกรมารเดียรัจฉาน ด้วยดาบสองเล่มของเขาเท่านั้น แม้ว่าดีโน่จะไม่ค่อยเต็มใจก็ตาม และในขณะเดียวกัน เขาก็ถามลามิลิสว่ามีอะไรที่เขาสามารถทำได้บ้าง นี่ลามิลิส เขาวงกตของเจ้านั้นมีจุดอ่อนบ้างหรือเปล่า บอกมาซะดีๆ ไม่งั้นพวกเราไม่มีทางจัดการมันให้สิ้นซากได้แน่นอน ดีโน่กล่าวถามลามิลิสทางโทรจิตเช่นนั้น เขาแสดงความเกรงใจเล็กน้อย โดยติดต่อไปทางโทรจิตทว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้ ลามิลิสเธอไม่มีเวลาว่างเลย ดังนั้นคำตอบของเธอจึงค่อนข้างจะเย็นชา เธอบอกว่าข้าไม่ใช่คนโง่นะ เขาวงกตของข้าไม่มีจุดอ่อนเฟย ดีโน่ก็เถียงกลับไปว่า นี่อย่ามาอวดดีได้หรือเปล่า หลังจากที่เวกายึดเขาวงกตสุดแกร่งของเจ้าไปแล้วนะ ยังจะบอกว่าไม่มีจุดอ่อนอีกงั้นเหรอ ลามิลิสจึงบอกว่าข้ายังไม่ได้เสียมันไปนะเฟย มันก็แค่ลอกเลียนแบบอำนาจของข้าอย่างไม่สมบูรณ์เท่านั้นเอง เพราะข้ากำลังอยู่ในระหว่างการแยกส่วนเขาวงกตอยู่ ลามิลิสตอบกับดีโน่ไปเช่นนั้น แต่มันก็ยังไม่ดีพอ ดีโน่บอกว่า เจ้าโง่ ก็นั่นแหละที่ข้าบอก เพราะนี่ไงคือเหตุผลที่เรากำลังลำบากลำบนอยู่นี่ไง ดีโน่กล่าวเช่นนั้น ดาบคู่ของเขาส่องประกายวาบขณะที่เขาปะทะคารมกับลามิลิส ในขณะเดียวกัน เผ่ามังกรมารเดียรัจฉานตนหนึ่งก็สลายกลายเป็นผุยผง แม้จะขี้บ่นแต่ฝีมือของดีโน่นั้นก็ยอดเยี่ยมอยู่ดี ลามิลิสก็รู้สึกประทับใจในจุดนั้น สู้ต่อไปนะดีโน่ ลามิลิสเพียงแค่กล่าวเช่นนั้นทำเอาดีโน่ต้องร้องหาออกมาเลยทีเดียวเดียโบกับเบนิมารุก็กำลังหารือกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามีตัวหนึ่งกำลังหนีออกไปด้านนอกเขาวงกตและถ้าหากพวกเขาไม่ฆ่ามันเวก้าอาจจะเข้าไปยึดครองร่างนั้นและทำการหนีจากเขาวงกตแห่งนี้ไปก็ได้คำอธิบายของลามิลิสนั้นยังไม่ชัดเจนนักแต่ดีโน่ก็เข้าใจสถานการณ์อยู่อย่างนี้นี่เองที่แท้เดียโบก็เตรียมการรับมือเรื่องนั้นอยู่สินะดีโน่คิดแบบนั้นเดียโบกำลังจัดการแก่นเวทของตนเองอย่างระมัดระวังขณะต่อสู้กับเวกาดีโน่สงสัยว่าทำไมเดียโบถึงไม่รีบปิดฉากเวกาทั้งที่เขาน่าจะมีพลังมากพอที่จะเอาชนะได้แล้วหากเขาคิดว่าสามารถหนีจากสถานการณ์นี้ได้ด้วยการปิดฉากเวก้าในตอนนี้มันก็คงเป็นการตอบสนองที่สมเหตุสมผลแต่ถ้าเช่นนั้นสถานการณ์ปัจจุบันก็ยังคงดำเนินต่อไปจนกว่าลามิลิสและคนอื่นๆจะถูกจัดการดาบศักดิ์สิทธิ์และดาบมารของดีโน่นั้นส่องประกายออร่าสีขาวดำเขาควงมันอย่างชำนาญต่อสู้กับเผ่ามังกรมารเดียรัจฉานเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรคืบหน้าเขาจึงเปลี่ยนไปใช้โหมดประหยัดพลังงานมันยังต้องใช้เวลาอีกสักพักขอโทษทีนะแต่พวกเจ้าช่วยข้าหน่อยไม่ได้หรือไงดีโน่เอ่ยถามโดยไม่หันกลับไปมองเช่นนั้นพิโกและกราเซียที่สวมเกราะวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และเข้าสู่โหมดสภาวะเทวะเมื่อดีโน่ขอร้องพวกเขาและหันไปดูรูปลักษณ์ของพวกเธอพวกเธอก็ดูกระตือรือร้นขึ้นมาทันทีโดยบอกว่าในที่สุดก็ถึงตาข้าแล้วสินะ ดีโน่น่ะทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าไม่มีพวกเราน่ะเดี๋ยวข้าช่วยเองพี่โกและกาเซียบอกเช่นนั้นพวกเธอทั้งสองคนพร้อมที่จะช่วยตั้งแต่แรกแล้วแต่ก็เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยคำพูดที่ทีเล่นทีจริงเมื่อแปลงร่างคล้ายกับดีโน่เสร็จทั้งสามคนก็ต่อสู้สนับสนุนซึ่งกันและกันแม้จะไม่มีจิตสำนึกแต่พวกมังกรมารเดียรัจฉานก็อันตรายอยู่ดีมันโจมตีตามสัญชาตญาณค่าพลังตัวตนของมันตอนนี้เหนือกว่าดีโน่และคนอื่นๆที่ยังไม่บรรลุสภาวะเทวะการต่อสู้ด้วยดาบเพียงอย่างเดียวเพื่อประหยัดพลังงานนั้นมันหนักหนาสาหัสกว่าที่คิดมันไม่เหนื่อยกายหรอกแต่มันน่ารำคาญทางใจเพราะงานที่ซ้ำซากจำเจมักจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ง่ายกว่าดีโน่ขอความร่วมมือโดยไม่อวดดีและมันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องการประสานงานของดีโน่และพี่โกกับกราเซียนั้นมันยอดเยี่ยมมากกราเซียอัญเชิญเอจิสและพลังป้องกันของเธอก็สมบูรณ์แบบมากขึ้นเธอยืนอยู่ด้านหน้าและรับบทบาทเป็นโล่ของทีมกราเซียทนรับการโจมตี ดีโน่ฟาดฟัน ส่วนพิโกะคอยสนับสนุนเคลื่อนไหวไปรอบๆเล็กน้อยเพื่อหลีกเลี่ยงการขวางทางของพรรคพวก พวกมังกรมารเดียรัจฉานทั้ง3ตนถาโถมเข้ามาทีละตนแต่ก็ถูกปัดป้องออกไปอย่างง่ายดายแม้พวกมันจะแข็งแกร่งกว่าเดิมแต่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของทั้ง3คนที่คอยทำงานร่วมกันเพลงดาบของดีโน่การควบคุมโลกของกราเซียและการตัดสินใจตามสถานการณ์ของพิโกะนั้นทั้งหมดเข้าที่เข้าทางเข้าขากันอย่างมากทำให้พวกเขาสามารถต่อสู้ได้เป็นเวลานานโดยไม่มีความรู้สึกเหนื่อยล้าสภาวะเทพโหมดนั้นเป็นภาระหนักหน่วงมันไม่ใช่ผลกระทบต่อพวกเขาในระยะสั้นแต่หากยังดำเนินแบบนี้ต่อไปเป็นเวลานานพวกเขาก็กลัวว่าจะมีผลสะท้อนกลับมาในระหว่างการต่อสู้สภาวะเทวะโหมดนั้นอาจจะคลายออกกระทันหันซึ่งนั่นก็หมายถึงความตายทันทีดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องมีมาตรการรับมือดีโน่และพวกเพื่อนๆของตนสามารถต่อสู้ได้เป็นเวลาหลายชั่วโมงทันทีที่เขาคิดว่าไม่มีอะไรต้องกังวลอีกแล้วพวกเขาก็ได้รับจิตสื่อสารมาจากลามิลิสที่บอกว่าอ๋อใช่แล้วเรื่องการแยกส่วนเขาวงกตนะพอมันเสร็จแล้วพวกเราจะไม่สามารถติดต่อกันได้นะลามิลิสบอกกับพวกเขาเช่นนั้นดีโน่พยายามไม่ใส่ใจแต่คำพูดต่อไปของลามิลิสก็ทำให้เขาตกตะลึงนั่นก็หมายความว่าข้าก็อาจจะหมดพลังไปด้วยนะลามิลิสกล่าวเช่นนั้นสิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาของลามิลิสกลับเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจสำหรับดีโน่ท้ายที่สุดแล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่ฮะนั่นหมายความว่าผลของกำไลคืนชีพก็จะหายไปด้วยงั้นเหรอดีโน่ถามลามิลิสกลับไปเช่นนั้นลามิลิสก็ตอบว่ามันก็แง่ละสิดีโน่รู้สึกงุนงงขึ้นทันทีนี่แล้วพวกเราจะหนีออกไปจากที่นี่ได้ยังไงหลังจากการแยกส่วนเขาวงกตเสร็จสิ้นนะดีโน่กล่าวถามเช่นนั้นลามิลิสจึงอธิบายว่าลำดับชั้นที่ถูกแยกส่วนจะถูกชำระล้างหากพวกเขายังคงอยู่ในที่แห่งนั้นต่อไปพวกเขาอาจจะต้องล่องลอยอยู่ในห้วงมิติเวลาอันว่างเปล่าพร้อมกับเวกาดีโน่รู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้และกำลังถามลามิลิสกลับไปแต่ลามิลิสก็บอกว่าอ๋อเบนิมารุจะไปที่นั่นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมลามิลิสอธิบายว่าพวกเขาจะวางแผนที่จะเชื่อมต่อมิติด้วยการควบคุมมิติเวลาของเบนิมารุและให้ทุกคนหนีออกมาก่อนดีโน่กังวลอย่างมากว่าพวกเขาจะสามารถทำตามแผนที่คิดขึ้นมาอย่างกระทันหันนี้ได้สำเร็จหรือไม่เขาจึงถามว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยงั้นเหรอพวกเจ้าจะทำได้ดีขนาดนั้นจริงๆนะหรือลามิลิสจึงบอกว่าไม่ใช่ว่าพวกเราทำได้หรือไม่ได้แต่พวกเราจะทำมันต่างหากล่ะมันเป็นหนทางเดียวที่จะออกจากที่นั่นได้นะ ลามิลิสบอกกับดีโน่เช่นนั้นดีโน่รู้สึกยอมแพ้และคิดว่าไม่มีประโยชน์ที่จะถามอะไรลามิลิสอีกต่อไปแล้วถ้าลามิลิสบอกว่าไม่มีทางอื่นมันก็คงไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆที่เหลือก็แค่ต้องทำอย่างไรปัญหาก็เหลือแค่ต้องทำยังไงก็ได้ให้ปฏิบัติการนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหลังจากจบการสื่อสารกับลามิลิสดีโน่ก็อธิบายสถานการณ์ให้ทุกคนฟังนี่เป็นการสนทนาที่เขาไม่ค่อยมีเวลาว่างมากนักเพราะเขากำลังสู้อยู่ด้วยลามิลิสสรุปว่าเพราะงั้นได้โปรดรักษาสถานการณ์แบบนี้ไว้นะครับดีโน่เร่งเร้าเช่นนั้นพีโกะก็เอ่ยขึ้นว่าเฮ้อข้าดีใจนะที่พวกเรายังพอมองเห็นอนาคตอยู่บ้างกราเซียเองก็กล่าวเสริมว่าใช่ข้าเองก็ว่าอย่างนั้นข้ารู้สึกว่าพวกเราจะเดือดร้อนถ้าไปยั่วโมโหเวก้ามากกว่านี้ท่านเดียโบคงจัดการเองนั่นแหละกราเซียกล่าวเสริมเช่นนั้นไม่มีใครโต้แย้งเพราะกุญแจสำคัญคือจังหวะเวลาอันที่จริงถึงแม้จะมีข้อร้องเรียนมันก็ไม่มีทางเลือกอื่นดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องปฏิบัติตามสถานการณ์และในสถานการณ์เช่นนี้ไมฟูรุกิผู้ซึ่งคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังก็เอ่ยถามอย่างไม่ใส่ใจว่าแล้วฉันล่ะคะเมื่อคิดว่าตนเองสามารถหลบหนีได้อย่างง่ายดายด้วยอำนาจของตนเองเธอก็พยายามจะชี้ให้เห็นแต่การประสานงานระหว่างทั้ง3คนนั้นสมบูรณ์แบบมากจนเธอไม่สามารถแทรกแซงอะไรได้ข้อเสนอนั้นทำให้ดีโน่ประหลาดใจในฐานะคนที่ชอบพักผ่อนแม้ในยามที่ไม่ควรทำเขาคิดว่าไมฟูรุกิควรจะพักผ่อนเมื่อสามารถทำได้ดังนั้นเขาจึงชี้ไปยังทิศทางของกลุ่มของเซกิออนแล้วบอกเธออย่างอ่อนโยนว่าไม่เจ้าควรไปช่วยตรงนั้นนะเซกิออนจะปกป้องเจ้าเองถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเพราะงั้นเจ้าช่วยไปคุ้มกันพวกเราจากตรงนั้นทีพอดีโน่บอกกับไมเช่นนั้นเซกิออนก็พูดขึ้นมาอย่างเห็นด้วยว่าถูกต้องแล้วครับข้างหน้านั้นมันไม่ปลอดภัยพิโกเองก็กล่าวเสริมขึ้นมาว่าอ๋อแล้วพวกเราจะจัดการเรื่องที่เหลือเองเป็นอันว่าตกลงเช่นนั้นไมฟูรุกิจึงไปยืนอยู่ข้างๆอาปิโตะผู้ซึ่งกำลังประคองเซกิออนอยู่และตัดสินใจที่จะเชื่อใจดีโน่กับคนอื่นๆแล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วเล่มที่21หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย